เดี๋ยวนี้จะพามากินข้าวต้มที่เขาบอกว่าเป็นร้านที่เป็น signature ของจังหวัด ปราจีนบุรีนะครับ
เออเพิ่งเคยกินนะ
นี่ร้าน
ชาไทยนะครับ
เขาบอกเก่าแก่มาก ร้านจะเป็นห้องแถวหนึ่งคูหา นี่เครื่องข้าวต้มเขาไข่ลวกเขาก็ลวกกันสดๆข้าวต้มคือเอาข้าวสวยมาลวกน้ำนะครับ ก็แปลกดี คนสั่งใส่ถุงเพียบเลย ไม่ได้มีแค่ข้าวต้มนะ มีไข่กระทะ และนี่บากุเตสูตรทางร้าน อย่างแรกที่มาเสิร์ฟไข่กระทะพร้อมชุดอาหารเช้า ไข่กระทะเครื่องเขาเยอะมาก มันอร่อยเลย และนี่ก็คือบักกุเตสูตรทางร้าน
บากุเต๋ครับนี่หน้าตาบากุเต๋ครั้งแรกของชีวิตนะครับ จะได้กลิ่นยาจีนครับ ที่สุดของที่สุดครับเกาเหลารวม
เหลารวมของเขาจะมีซี่โครงกระเพาะหมูแล้วก็หมูสับกับเลือดข้าวต้มก็น่ากินนะ มีกระเพาะหมูมีเลือดด้วย ยังครับยังไม่หมด ชาร้อนกาแฟร้อนก็มีนะ
ชาคือดีครับ
ใครมาปราจีนบุรี อย่าพลาดร้านนี้เด็ดขาดเขาเปิดตั้งแต่ตี 5นะ
เป็นเรื่องเลย ของดีเมืองปราจีนบุรี
แวะมานะ บ๊ายบาย